สวัสดีครับ วันนี้ผมแบงค์นะครับ วันนี้ผมมาทำการเฉลยโจทย์ PAT 3 มีนาคม 59 นะครับ ข้อที่ 3 นะครับ โจทย์บอกว่าความเร็วนะครับของรถไฟนะครับออกจากสถานีกนะครับไปขสามารถแสดงดังกราฟนะครับ โจทย์ถามหาความเร็วเฉลี่ยของสถานีกไปขนะครับ ซึ่ง ความเร็วเฉลี่ยเนี่ยนะครับ ก็ จะเกิดจาก 2 ส่วนนะครับ ก็คือเกิดจาก ระยะทางทั้งหมดนะครับ หารด้วยเวลาทั้งหมดนะครับโอเคซึ่งเวลาทั้งหมดเนี่ยจากสถานีกไปขเนี่ยคือ 120 วินะครับ เราก็แค่หา ตัวระยะทางทั้งหมดนะครับโอเค ตัวระยะทางเนี่ยหายังไงนะครับ ก็โจทย์ให้กราฟมานะครับ ถ้าสมมุติกราฟเนี่ยพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยคือการที่เราเอา v มาคูณ t นะครับ ก็จะได้ s นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราหาพื้นที่ใต้กราฟตัวนี้ได้นะครับ ก็จะหา s ได้นะครับ ก็เอามาบวกกันแค่นั้นเองนะครับ โอเค ก็สังเกตเห็นนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ย ไอ้สามเหลี่ยมอันนี้นะครับ มันก็ สมมาตรกันนะครับ ตัวนี้นะครับสมมาตรนะครับ ก็สามารถเอามาวางตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเป็น พื้นที่ส่วนที่1เนี่ยผมก็ลบตัวนี้ทิ้งนะครับ ส่วนที่1เนี่ยก็คือตัวของ 30 นะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมคือ 30คูณ12นะครับ ก็คือตัวของ 360 นะครับ บวกกับตัวของ อันนี้ 60 นะครับ 60คูณ12 ก็จะเป็น 720 นะครับ ก็เอามาบวกกันก็จะเป็น 0 8 1080 นะครับ 1080 หาร 120 นะครับ ก็ทำการ คูณเลขนะครับ ก็หารเลขนะครับ ก็ 1080 หาร 120 นะครับ ก็จะได้ออกมาอยู่ที่9นะครับ 9 อันนี้9คูณ12 ได้ 108 นะครับ ก็ 9 เมตรต่อวินะครับ โอเค ก็ ตอบนะครับข้อที่3นะครับ ก็ตอบช้อยข้อที่2นะครับ 9 เมตรต่อวินะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าสงสัยข้อนี้ก็สามารถสอบถามผมได้ในคอมเมนต์นะครับ ผมตอบทุกเมนต์ตอบทุกคำถามอยู่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ